สวัสดีค่ะ ทริปนี้ชื่อว่า สวหกสิบ อัพนะคะ เราก็ได้เดินทางโดยรถตู้จากสระบุรี รถออก เจ็ดโมงครึ่งค่ะ ถึงกรุงเทพเวลา เก้าโมงครึ่ง จุดแรกที่เราจะไปสักการะนั่นก็คือศาลหลักเมืองค่ะ สังเกตดูนะคะ มีสองเสานะคะ เสาที่หนึ่งคือของรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สี่นะคะ ส่วนขั้นตอนในการกราบไหว้สักการะนั้นมีสี่ขั้นตอนด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเดินข้ามทางม้าลายไปที่อุโมงค์หน้าพระลานนะคะ ซึ่งอยู่หน้าวัดพระแก้วนั่นเองค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางเข้าไปหน้าวัดพระแก้วนะคะ ตรงอุโมงค์นะคะ ตรงอุโมงค์หน้าวัดพระแก้ว
ปัจจุบันนี้จะมีอุโมงค์นะคะ หน้าวัดพระแก้วตรงถนนหน้าพระลาน ไม่ให้รถวิ่งแล้วนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในผู้คนที่มาท่องเที่ยวนะคะ ให้เดินในอุโมงค์ได้เลยค่ะ มีที่พักด้วยนะคะ เย็นสบายติดแอร์ทั้งหลังเลยค่ะ ภายในอุโมงค์หน้าพระลานนั้นกว้างมากค่ะ มีทางออกถึงสี่ทางนะคะ ติดแอร์เย็นฉ่ำ มีภาพฝาผนังแสดงให้เห็นถึงวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครค่ะ ตรงนี้จะมีที่นั่งพักด้วยนะคะ เราสามารถที่จะนัดพบกับญาติพี่น้องได้เลยค่ะ ภายในอุโมงค์อำนวยความสะดวกในเรื่องของห้องน้ำได้ดีมากเลยค่ะ ห้องน้ำมีทั้งหมดของผู้หญิงนะ ห้าสิบ ห้องค่ะ ผู้ชาย ห้าสิบ ห้องนะคะ มีห้องน้ำคนพิการด้วย มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวนี้มีความสะดวกสบายในเรื่องของห้องน้ำได้ดีมากเลยค่ะ ถึงแม้เราจะเข้าในวัดพระแก้วแล้วแต่ที่นี่สะดวกกว่าค่ะ ส่วนประตูทางออกที่จะไปวัดพระแก้วนะคะ จะไม่มีบันไดเลื่อน จะเป็นบันไดที่ต้องเดินขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
สู้สวสู้สู้ก็ได้เข้ามาในวัดพระแก้วนะคะที่วัดพระแก้วแล้ว ในนู้นนะคะในวัด
ไปกับสวก็เหมือนกับไปตอนเด็กๆที่ไปทัศนศึกษานะคะ เราต้องนับคนเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหายค่ะ จุดแรกที่เราเข้าไปในวัดพระแก้วนั้นก็คือจะต้องไปถ่ายรูปกับยักษ์ค่ะ ยักษ์แต่ละตนนั้นก็มีประวัติความเป็นมา แล้วเราก็เลาะๆไปด้านข้างนะคะ จะไปดูนครวัดจำลองนะคะ และวิหารขาวซึ่งสร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ค่ะ แล้วเราก็จะเดินขึ้นตรงที่พระศรีรัตนเจดีย์นะคะ ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ บริเวณนั้นจะมีปราสาทพระเทพบิดรสวยงามด้วยค่ะ และสิ่งสำคัญที่สุดคือพลาดไม่ได้คือต้องเข้าไปกราบไหว้พระแก้วมรกตซึ่งอยู่ในพระอุโบสถในวัดพระแก้วค่ะ ภายในที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอค่ะ เราก็ได้เดินชมในพระบรมมหาราชวังนะคะ ซึ่งเอ่อเดี๋ยวนี้จะไม่ได้เป็นที่พำนักของพระมหากษัตริย์ แต่ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย และเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีสำคัญต่างๆอีกด้วยค่ะ บริเวณพระบรมมหาราชวังก็มีพระที่นั่งที่สำคัญสำคัญนะคะ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะ พระที่นั่งสนามจันทร์นะคะ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย และอีกหลายๆพระที่นั่งซึ่งเราสามารถที่จะเดินดูได้ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะเดินออกจากวัดพระแก้วไปที่อุโมงค์มหาราช ซึ่งเชื่อมต่อไปที่ท่าช้างได้นะคะ ภายในอุโมงค์นั้นเราจะได้ยินเสียงเพลงดนตรีไทยนะคะ มีจิตรกรรมฝาผนัง มีกำแพงจำลองให้เราได้ชมค่ะ เป็นอุโมงค์ที่เล็กกว่าอุโมงค์แรกนะคะ แล้วเราก็จะไปที่ท่าช้างค่ะ เราก็ได้พักทานข้าวที่ท่าช้างแล้วก็จะต่อไปที่วัดโพค่ะ โพนั้นเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมีเจดีย์ทั้งหมด เก้าสิบเก้า มีเจดีย์มากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็มีพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลนะคะ คือรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สี่ ซึ่งเป็นจุดที่เราจะต้องเข้าไปชมตรงนี้นะคะ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือตุ๊กตาหิน ตุ๊กตาจีนนะคะ เราจะต้องไปลอดซุ้มประตูสำคัญต่างๆภายในวัดด้วยนะคะ แล้วก็เป็น ฤาษีดัดตนนะคะ ซึ่งเป็นตำนานเรื่องของการนวดโบราณค่ะ อีกจุดหนึ่งในวัดโพที่เราจะต้องเข้าไปกราบไหว้นะคะ นั่นคือพระวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ซึ่งมีความยาวถึง สี่สิบหก เมตร ถือว่าเป็นอันดับใหญ่อันดับที่สามของประเทศทีเดียวนะคะ และภายในวัดโพอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตามหาให้เจอนั่นก็คือยักษ์วัดโพค่ะ ซึ่งมีตำนานว่าไปยืมเงินยักษ์วัดแจ้งมาแล้วเบี้ยวเขาไม่ยอมคืนเขานะคะ ทำให้วัด ยักษ์วัดแจ้งนั้นโกรธมาทวงถึงที่นะคะ ก็เกิดการทะเลาะกันบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้เกิดการตบตีกันทะเลาะกันอย่างรุนแรง ทำให้ต้นไม้ป่าไม้ราบคาบนะคะ จนทุกวันนี้เรียกว่าท่าเตียนค่ะ หลังจากนั้นที่เราเดินชมวัดโพเสร็จแล้วเราก็จะเดินออกไปที่ท่าเตียนค่ะ เพื่อที่จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปยังวัดอรุณค่ะ โดยเสียค่าโดยสารเพียง ห้า บาทเองค่ะ
ตอนนี้เราจะข้ามไปวัดอรุณนะคะ
เมื่อเรามาวัดอรุณนะคะ เราก็ต้องตามหาให้เจอนั่นก็คือยักษ์วัดอรุณนั่นเอง เอ๊ะ ความเป็นมาอย่างไรนะคะ มีความสำคัญในประวัติศาสตร์นะคะ เราต้องเข้าไปหาให้ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเดินลอดซุ้มประตูต่างๆไปที่พระอุโบสถพระวิหารนะคะ ที่มีความสำคัญตลอดจนสิ่งที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือพระปรางวัดอรุณค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมากนะคะ ประดับประดาไปด้วยเอ่อสาชามสังคโลกนะคะ และเปลือกหอยต่างๆ มีหลายชั้นด้วยกันนะคะ ในแต่ละชั้นจะมีบันไดขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่หก หกขั้น สิบสี่ ขั้น แต่ละขั้นก็มีความหมายนะคะ ซึ่งเราจะขึ้นได้แค่ชั้นที่สองเท่านั้นเอง ส่วนชั้นบนๆนั้นเขากั้นไว้ไม่ให้ขึ้นค่ะ ในประวัติศาสตร์เดิมวัดแจ้งก็คือวัดมะกอกเดิมนะคะ เพราะว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ย้ายพลมาจากอยุธยานะคะ เพื่อที่จะหาเมืองที่จะสร้างเป็นเมืองหลวงใหม่ ก็ดำรัสว่าถ้าหากว่าไปเช้าที่ไหนหรือรุ่งแจ้งที่ไหนก็จะเลือกตรงนั้น พอดีว่ามาถึงวัดแจ้งหรือวัดมะกอกเนี่ยค่ะ ก็เช้าพอดีก็เลยชื่อว่าวัดแจ้งจนทุกวันนี้นะคะ แล้วก็พระองค์ท่านก็พำนักอยู่ที่วัดแห่งนี้นะคะ พระองค์ท่านก็ได้นั่งวิปัสสนานั่งสมาธินะคะ โดยที่มีแท่นแท่นหนึ่งซึ่งเป็นแท่น พระเจ้าตากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลอดกันนะคะ ซึ่งมีความสำคัญมากว่าสามารถล้างอาถรรพ์ได้ด้วยค่ะ การลอดพระแท่นสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ เพื่อเสริมมงคลให้กับชีวิตของเรานะคะ แก้ดวงตกนะคะ ล้างอาถรรพ์ ที่ซึ่งมีตำนานกล่าวขานกันมานานนะคะ ถ้าหากว่าใครที่จะไปวัดอรุณแล้วอย่าลืมนะคะ ต้องไปลอดแท่นพระเจ้าตากสินนี้ให้ได้ค่ะ หลังจากที่เราได้ชมวัดอรุณหรือวัดแจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ นั่งเรือข้ามฟากกลับมาที่ท่าเตียนเช่นเดิมนะคะ เนื่องจากว่าพวกเราเป็นผู้สูงอายุกันนะคะ อ่า ก็หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราเที่ยวต่ออีกเราก็คงคิดว่าน่าจะไม่ไหวแน่นอนก็เลยนั่งรถ เอ่อ ตู้ซึ่งเรานำไปจากสระบุรีนะคะ กลับสระบุรีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทริปนี้นะคะ สำหรับสวหกสิบอัพนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเรากำลังมีแรงเที่ยวอยู่ก็ควรจะได้เที่ยวตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะหมดแรงเสียก่อนค่ะ